สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโอเด็ตเผยสาเหตุแอดมิดโรงพยาบาลหมอเผยช้ากว่านี้5 นาทีมีช็อกเป็นอีกหนึ่งอดีตนางแบบสาวชื่อดังมากความสามารถอย่างโอเด็ตเฮนเรียตแจ็คโคมินที่แม้ช่วงนี้จะไม่มีผลงานของเธอผ่านจอแก้วแต่สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ที่โซเชียลอย่าง Facebook ที่ก่อนหน้านี้โพสต์ภาพตัวเองโดยเป็นภาพที่แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลมีสายเครื่องมือการรักษาเต็มไปหมดพร้อมบอกว่ามาอีกแล้วต่อมาก็ได้ขอบคุณทุกความห่วงใยที่ถามไถ่เธอล่าสุดได้เล่าเหตุการณ์ครั้งนี้ว่ายาวนิดนึงนะคะเรื่องมีอยู่ว่าโอเด็ตเป็นคนที่นอนหลับยากมากแล้วปกติก็ต้องทานเมลาโทนิน 0.5 ซึ่งเป็นยานอนหลับอ่อนๆไม่อันตรายทีนี้มันหมดแล้วหาซื้อไม่ได้สิคะก็เลยไปร้านขายยาข้างบ้านบอกเภสัชว่าขอยาอะไรก็ได้ที่ทำให้ง่วงเขาก็ให้ยาอะไรไม่รู้มากลับมาถึงบ้าน3 ทุ่มทานไป2 เม็ดหลับยาวถึง 11 โมงเช้าซึ่งปกติไม่เคยเป็นคนตื่น 11 โมงมาก่อนงงมากก็คิดในใจว่ายาเขาแรงเนอะสักชั่วโมงต่อมาใจเริ่มสั่นมือเริ่มสั่นก็ยังไม่ได้คิดอะไรสักพักเริ่มหืดขึ้นคอหายใจไม่ออกตัวกระตุกกระตุกจริงๆนะเหมือนคนเป็นเจ้าเข้าอะก็ไม่ไหวแล้วลากตัวเองไปโรงพยาบาลแล้วนั่งกระตุกกระตุกในแท็กซี่ถึงโรงพยาบาลคุณพยาบาลเขามาวัดความดันจับชีพจรแค่นั้นแหละตะโกนลั่นเพราะชีพจรโอเด็ตทะลุเพดานไปแล้วคุณหมอก็วิ่งมาพร้อมเตียงพาเข้า emergency สวมออกซิเจนและเอาเครื่อง magnet พร้อมสายยัวเยียแปะโอเด็ตตั้งแต่หน้าอกยันตาตุมพร้อมจิ้ม IV ไปด้วยมาถึงตอนนี้กลัวมากน้ำตาไหลแล้วเพราะหายใจไม่ออกหยุดกระตุกไม่ได้มีคุณพยาบาล2 คนมากดตัวไว้ให้หยุดกระตุกในห้องโอเด็ตมีหมอพยาบาล6 คนมาช่วยจนหมอฉีดยาตัวหนึ่งให้เพื่อขยายหลอดลมเลยอธิบายให้หมอฟังว่ากินยาตัวนี้มาหลังจากนั้นก็โดนตรวจเลือดตรวจอะไรอีกมากมายผลออกมาคุณหมอ confirm ว่าแพ้ยาสรุปนอนโรงพยาบาล7 ชั่วโมงพร้อมโดนฉีดยามากมายถึงหายคุณหมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้5 นาทีช็อกค่ะขอบอกเลยว่าน่ากลัวมากเพราะเกิดมาอายุปูนนี้ไม่เคยแพ้อะไรเลยนอกจากผู้ชายเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคะถ้าเป็นไปได้และไม่มีความจำเป็นจริงๆอย่าซื้อยาทานเองเลยค่ะยกเว้นยาสามัญประจำบ้านเพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเราจะแพ้ยาตัวไหนแพ้ขึ้นมาอันตรายถึงชีวิตนะคะอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความห่วงใยและเป็นกำลังใจให้กับโอเด็ตด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ